มันไม่ใช่แค่รถทัวริงแต่มันคือรถสปอร์ตที่ขับแล้วโคตรสบาย
ด้วยขุมพลัง CPT โยกทีมีสะดุ้ง เพราะใช้เครื่องยนต์ตัวแรงเดียวกับ MT-09 หรือ R9 ที่ต่างประเทศขับกันเป็นหมื่นโล แล้วไป service เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันแล้ว แต่ที่ไทยไม่เห็นแม้แต่เงา แต่ไม่เป็นไร ใครไม่อยากปวดหลัง Tracer คันนี้จอดรอพร้อมให้ครอบครองมานานแล้ว IMU คุมหมดทุกองศาทุกแรงเหวี่ยงทุกมุมมืด Adaptive Cruise Control ไม่ได้มีไว้แค่เท่ทำงานร่วมกับเรดาร์ไม่ได้มีไว้แค่สบาย แต่ยังช่วยเรื่องความปลอดภัยอีกด้วย Tracer 9 GT Plus ไม่ใช่แค่รถทัวริงแต่มันคือรถสปอร์ตที่นั่งสบาย อยากชิลในย่านความเร็วต่ำ หรืออยากหวดกับทัวริงสายตัวพันก็ยอมได้ ทั้งแรงต้นแรงปลายมันมีให้ครบจบจบได้ถึง 250 โช้คไฟฟ้าก็ใส่มา จะเซ็ตค่าสปอร์ตพร้อมลงสนาม หรือเซ็ตค่านุ่มๆไว้ขี่ทัวริงก็ง่ายด้วยการควบคุมเพียงปุ่มเดียว อีกทางเลือกสำหรับคนที่อยากขี่รถไกลๆ แต่หลังไม่บรรลัย Tracer 9 GT Plus ที่สิริชัยคือคำตอบ พร้อมส่วนลด 50,000 บาท แถมฟรีประกันชั้นหนึ่งหงุดหงิดสะกิดมา อย่ารอช้าเดี๋ยวหมดก่อน มาที่สิริชัย